จากคุณผู้หญิงท่านที่2นะคะ อายุ 25 ปี เป็นภรรยาน้อยของผู้ชายอายุ 52 ปีตอนนี้กำลังตั้งท้องได้
ภรรยาน้อยอีกแล้วครับ
5 เดือนค่ะ เธอบอกว่าเธอไม่มีความสุขทางเพศกับสามี สามีบอกเหมือนกันว่าเหมือนกับเธอเป็นการตายด้าน ซึ่งต่างกับภรรยาหลวงที่อายุมากแล้ว ยังมีความสุขมากกว่านี้ สามีเธอพยายามทำทุกอย่างให้เธอมีความสุข ทุกวิถีทางที่จะทำได้นะคะ แต่เธอก็ไม่มีความสุขและรู้สึกเจ็บด้วยซ้ำจนสามีเริ่มเบื่อและเริ่มไม่สนใจเธอ เธอถามมาว่าควรจะทำอย่างไรดีคะ
การที่แบบมี ชีวิตเป็นภรรยาน้อยมันก็อาจจะมีความไม่มั่นคงทางจิตใจ
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้การมีความสุขทางเพศได้นี่มันคงมีตัวที่สำคัญอยู่2ประการก็คือจากในอดีตมาก่อน
ครับ
ใช่ไหมถ้าบางคนมีปมในอดีตในเรื่องเพศที่ไม่ดีมาก่อนนะถูกทำร้ายในเรื่องเพศถูกมองว่าเป็นเรื่องเพศเป็นเรื่องสกปรกเรื่องไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คนพวกนี้ก็ยากที่จะมีความรู้สึกที่ดีในเรื่องเพศอันนี้ก็เป็นต้นทุนเก่า
อ่า ครับ
กับ2คือต้นทุนปัจจุบัน ต้นทุนปัจจุบันก็คือการที่เรารู้สึกว่าเรารักเขาเขารักเราเรามีความมั่นใจในความรักที่มีต่อกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับไอ้ตัวนี้นี่ก็จะเป็นตัว
อ๋อ
หรือว่าเราอยู่ในชีวิตที่ไม่มีเราไม่รู้สึกว่ามีความกดดันมีความเครียดมากอะไรเงี้ย
อืมอืม
พวกนี้ก็เป็นตัวที่2คือสภาพปัจจุบัน
อืม ครับ
อันนี้ถ้าถามบอกว่าในกรณีของคุณเลยนะที่ถามมาเนี่ยก็ต้องนับว่ามีปัญหาที่ไหนบ้างก็ต้องดูตัวเองว่าปัญหาตัวเองอยู่ที่อดีตหรือปัจจุบันหรือทั้งสองอย่าง
อ่า ครับ
นะครับ
คุณพอนอภรรยาน้อย
แล้ว คนพอนอนนี่เขาก็ต้องหาทางที่จะแก้ไขปัญหาให้ถูกคือในสังคมไทยเนี่ยมันมีการมีภรรยาน้อยเนี่ยเป็นเรื่องที่ ดาดดื่นมากแล้วมันมีหลายประเภท
อืม
บางประเภทก็เป็นลักษณะที่สามีมีฐานะที่ดีภรรยายอมรับให้มีภรรยาน้อยได้ถ้าแบบนั้นเนี่ยไอ้ปัญหาทางด้านเรื่องของทางสังคมจะค่อนข้างน้อย
อืม
แต่ว่าถ้าเป็นลักษณะหลบๆซ่อนๆนะครับอันนั้นก็จะมีปัญหาความมั่นคงทางสังคมและทางจิตใจเนี่ยค่อนข้างมาก
โอ้ อืม
แบบนี้ก็คงจะต้องเหมือนกับภรรยาน้อยทั้งหลายที่เคยถามมาในรายการนี้นะก็คือต้องมองดูชะตาชีวิตของตัวเองดีๆว่าเนี่ยผู้ชายก็จะอายุมากขึ้นทุกทีอีกไม่กี่ปีก็จะ60 ใช่ไหมความสามารถทางเพศก็จะลดน้อยลงทุกทีใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นการที่อยู่ด้วยกันต่อไปก็ต้องมองดีๆว่าเราเองเราจะยึดเขาเป็นที่พึ่งได้อยู่หรือเปล่า
อืม อืม งานในด้านไหนบ้าง
ส่วนใหญ่เหตุผลของการเป็นภรรยาน้อยของผู้หญิงน้อยๆกับผู้ชายอายุมากโดยมากเป็นเรื่อง
เรื่องเศรษฐกิจ
เศรษฐกิจส่วนหนึ่ง แล้วก็จะมีแถมด้วยเรื่องทางด้านจิตใจบ้างก็มีต้องการที่พึ่งนะเพราะคนมีอายุก็อาจจะแบบไม่ค่อย เรียกว่าค่อนข้างนิ่งแล้วนะครับ
อืม
ไม่ค่อยอาจจะเป็นเรียกว่าเป็นข่าวพ่อ
อืม
ก็ค่อนข้างจะเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจได้มากหน่อยอะไรเงี้ย
อืม
มันก็ต้องดูว่าจะหาทางออกให้กับตัวเองได้ยังไงในเมื่อ
วิเคราะห์
เขาเองเขาก็จะแก่ตัวมากขึ้นทุกทีครับ
ครับ
Mambo number 5.